พอแล้วไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ แม่นหยังแม่นหยังแม่นหยังพ่อหยัง ไปไปไปพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้ให้จ่อจ่อครับครับ โอ้ย ข้างหมดเตียว
ปาดของแท้เลย
ของแท้ของแท้ คือบอกคอยแท้ นี่พี่น้อง อันนี้บ่สูงครับอันนี้ต่ำครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ย หมด เพิงพี่น้องเพิง เบิ่งใกล้ๆครับ ข้างบนใหญ่บ่ติ โอ้ยก็ใหญ่ปานนี้ล่ะ
ยาวอยู่ ยาวว่ะ
เงาเงาน้ำควัน นะครับ อ่ามป่ามันพี่น้องเอ้ย ไปไปแต่งตัวนะครับบัดเนี้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ขึ้นโคกขึ้นป่าก็แล้วครับ มากับทีมงานหากินหมันก็ละ กำลังเขาย้ายครับ มาที่พี่น้องมาหลบหลบป่า หาเบิ่งมีมึงเปลืองนะครับ หมันบ่หมัน ไปเบิ่งป้าเนี่ยครับป้าสี ซุ่มๆมันนะคันบ่สุกคันมันซุ่มตัวฝนตกไหมเอาว่ามันฝนตกไหมฝนซุ่มมัน <laughs> ไป เบิ่งกันครับหาเบิ่งกันไปเรื่อยครับ
อืมนั่น
พยายามเข้าไปในคนมัน
เวลาแล้วพี่น้อง ไปลุยกันครับ
เข้าไปใน
แต่งตัวแล้วแล้วครับ
ไปฝากกระเป๋าเนี่ย
ในป่าแล้วพี่น้อง ไปไหนอยู่ไกลๆทางครับ มันนี่ก็ดีใส่ครบก็แล้วพี่น้อง
เอ้กระดาษสูบยาน่ะนี่ว่าอะไร
ลัดเคยคือเอาคือเอาคือเอาละ น้องสิทาไล่ให้ครับ
เก็บไปยังไง บ่เอาแกเอาอันน้อยอันนี้เก็บไปคืนน้ำพุ่น
เบิ่มกันครับ
พุ่นเอาอันน้อยเนี่ย
ว่าสิหมานบ่มือเนี่ย ผมว่าได้ พวกเรากวาดแล้วพี่น้องบ่หมานครับหมดก่อนสองหังบ่มีหังใหญ่แต่นี่หังสมควรอยู่พี่น้อง แต่มันไข่อยู่ครับเบิ่งมันสิไข่แบบใด เตรียมบันไดพร้อมครับมันบ่อยู่สูง ไปรอคันหนึ่งครับ ข้างหนึ่งแต่งตัวอยู่พี่น้องครับ
เดี๋ยวไปอยู่หรอ
ผู้เสียวมาแต่งตัวพี่น้องสูบยาครับ
ใจ
ธรรมดาได้เป็นนางได้สูบยาครับ
ไหวคู่ครับไหว
ไหวคู่ยกออกย่อคู่กันนะ ผมลงเรียบร้อยแล้วพี่น้องสูบต้องเรียบร้อยแล้วครับแต่งตัวแก่นขอหลอด สับใน บ่สับในบ่ได้พี่น้องครับต้องสับใน
เป็นตัวสุภาพ
แต่งตัวจังสุภาพนะ นั่นคือว่ายังสุภาพกันละ ไปแล้วพี่น้องไปเวลาแล้วครับ
ตรวจอันนี้ไว้น้อยแล้วจารย์ ตรวจเดี๋ยวน้อยนึง น้อยเดียวนะ เอาท่อน ห้า
ทำกันครับ เสียก็เริ่มรักหางแล้วพี่น้อง ถ้าเป็นน้องตีผึ่งมาเลยครับ โอ้ยตายกูของเจ้าไหม
ต้นพักอยู่บ่ ต้นหนึ่งมันเป็นไปอยู่
มันเลยใกล้กันพี่น้อง ถึงพอดีเลยครับบันได
ถึงต้นอ่ะ ไม่ถึงห้าง
ถึงห้าง
นี่เป็นเรื่องใช่ยังมึงน่ะ โอ้จงตีเงียบๆ
ไปให้ร้านเขยกันครับพี่น้อง กำลังจะไปขึ้นครับ มันเลยกล้วยขวางเจ้ามันยังเนี้ยฟองเสียบฟองครบครับ ไปไปเลยพี่น้อง จับบันไดก็จับครับ ถอยกันคนละไม้ละมือพี่น้อง เขาดังอยู่เปล่า
อันนี้ดีก็
เตี้ย ไป
เขาจับเสียบคนเดียว
ก็จับเสียกตัวเตี้ย เอาไง
เหยียบไว้เนี่ย
เหยียบเนี่ย ปลดเนี่ย
เดี๋ยวเหยียบเสียกไหมเจ้าไหม
เนี่ย เราเหยียบเหยียบไว้วะ
โอ้ยอย่าถึงมาด้วยหนุ่ม โอ้ย เรื่อยๆครับ เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มแตกสารน้ำมกแล้วครับ เรื่อยๆครับลงมาแล้ว มาแล้วลงมาแล้วครับคุณ โอ้ยเตรียมผมเลยพี่น้องเลย นี่ครับ ใส่ถุงปุ๋ยครับมันเนี่ย ถุงปุ๋ยก็ลงมาแล้วครับ เอาใส่ถุงปุ๋ยเขาเดียวพี่น้อง พี่น้องเอ้ยครับ ค่อยๆปานีเสียห้องเนี่ย เต็มเลยครับ คบพึ่งหน่อยให้เลยบุ
เป็นแล้ว เอาไล่ได้ไป ฮะ เออ โอ้ได้ยังน้องหัวหน้าเอ้ย
โอ้ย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  ใจสิหุบสิหอด
ได้ยังน้องหัวหน้าเอ้ยยังมาตั้งสัน
ใจสิหลุบสิขาดครับ
เฮ้ยได้ยัง
โอ้ยพวกนี้พี่น้องเอ้ยครับ
ว้าจังก็ ว่าเนี่ยถึง
เฮ้ยน้ำมากกับพี่พี่น้อง ของน้ำมากครับเอาเอาเอาเฮ็ดไหนเฮ็ดมาที่น่ะ ไอ้นี่เจ้าไอ้หนึ่งเขาหนารถเลยพี่น้อง ถ้าเปลี่ยนดังไฟไปครับ มาดังไฟไปบ่ได้ครับ ทางนี้มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วไป บันไดได้แล้วหนุ่ม
ทิ้งไว้หมดแล้วเอามาทำไม
เจ้ เอาไป เดี๋ยวขึ้นไปบันไดกันพี่น้องมันเนี่ย
ปุ๋ยเอาถุงปุ๋ยมาปุ้มไว้
ขึ้นไปว่านี่บันได
แม่มันสิมามันเห็นมันสิมาตอม
ไปเดี๋ยวบันไดบานครับมันเนี่ย บันไดท่านได้มาปะนะ
ออกมาแล้วอยู่นี่
เจ้ เดี๋ยวบันไดบานครับพี่น้อง ไปพี่น้องครับหลังจากแล้วไปอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวไฟยังนิ่มงอดกันเดี๋ยวนี้ บุญวันบุญวันพี่น้อง ไอ้หนึ่งแดนมาก่อนเลยพี่น้องเอ้ยครับ ไปเรียกครั้งหนึ่งครับ
ที่เรียกว่าจะพอยัง
เตะเตะตัวพัดตัวพัดแลนมาเลยตัว
นี่แหละมันจะได้ตอนนี้แหละ
นั่นแล้วเอาแล้วครับพี่น้อง ไปขึ้นรถนี่ครับขึ้นรถกันครับเนี่ย ไปพี่น้องครับ หลังจากเอาหันห้างหนึ่งแล้วพี่น้อง มันเป็นห้างสองน้ำกันครับ ช่วยใจกันครับหมูท่านนี่ถอดพี่น้อง ไปแบบฮ้อนๆนะครับ พูดเลยครับฮ้อนครับ ฮ้อน ฮ้อนก็เราครับใจหัก เนี่ยคนว่าใจหักครับน้อง หักหาอยู่หากิน เนี่ย หาเนี่ยมันนี่หมูที่งานหมูนอนก็ก็ต้องปอกวัดเออพี่น้องกลิ้งมา มาบอกก็เลยมามันกับเพื่อนเขาครับ มากับมากับน้องชายครับ เอากับร้านเขยนี่แหละพี่น้องครับ บางทีถ้าเอาสดๆนี่น้องชายครับเอาเป็นผู้ขึ้นครับ ว่าถ้าเอาครบเพิ่งนี่ร้านเขยเป็นผู้ขึ้นเอา ถ้าปลาหกเกินไปก็เอาครบเพิ่งแหละครับโอ้ สดๆครับ ไปเบิ่งกัน อีกครั้งหนึ่งพี่น้อง อยู่ต้นเข่งปะนะ เดี๋ยวน้ำหมูพี่น้องเอ้ยครับ
มันบ่เหนียวนะ กูได้ว่าหยังมันสิบ่ไหล
เอ้ย โอ้นั่นน่ะ คุณพี่น้องเอ้ยครับโอ้ยอันนี้ก็สูสีกันแล้วครับ โอ้ย
โอ้ยเหนียวบ่เป็นหยัง
ครับ
นี่เอาถุงขึ้นไป
บ่เห็นกันพี่น้อง ไปเห็นแล้วครับน้อง จังสามเบิ่มกันเนี่ยอยู่ในอยู่ในในครับเห็นหน้าครับ เขาลงวนมันหาทางนี้พอนะ ทางไหนมันหมอครับ
โอ้ยของไทยกันเลยดอก
ไปหาเขาเดียวครับวันนี้ ครับพี่น้อง หลังจากมาหอดบ้านหอดรองพี่น้องเอ้ย บ่เคยพอหายไปยังเทีย ดังมันครับ สองห้างครับห้างแรกอันนี้ห้างสองครับ
โตตีงามตีนี่ย่างเดียวไป
ย่างเหยียบของงามจีนนี่ปะนะ <laughs> นี่ตัวนี้ของงามจีนครับ
อันนี้หั่นหั่นปลาเลยเนี่ย
ฮะ
ใส่ห้างเลยห้างปลา
เนี่ยหั่นเนี่ย
เห็นไหม
นั่นเหรอ
เออหั่นปลาเลย
ห้างนี้ปาดห้างลงเลยพี่น้องห้างห้างห้างที่สองครับ
เนื้อเนื้อเลยเนี่ย
เมียมัน
หั่นปลาเลยเนี่ย
อันนี้ห้างแรกพี่น้อง
เมียมันเนาะ
เปิดเบิ้งดึงขึ้นเบิ้ง
อ๋อหนูไม่ได้นม
นักมีดซื้อเลยนะ
ถอยไปลูกถอยไป
ต่อยไปไกลเด้อลูกหลานเลย
ถอยไปค่ะถอยไปไปอยู่ในนู้น
โอ้นี่นักวะ
เลยนะก็
งานบ่
ยกเบิ้งยกเบิ้ง
แต่ว่าห้างนี่หั่นปลา
น้ำหนักต่างกัน
สองครับ ว่าไม่ได้หนุ่มมันนี่
ฮะ
ผลงาน ให้ว่าให้
ธรรมดาให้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 
ให้ครับให้แน่เนาะ
ได้รับกันทั่วหน้า
ให้บักคัก
ไป
เห็นไหน
อันนี้หนักพอ
นั่นเห็นวะ
แต่ว่าตัวนี้หั่นปลาลงครับว่าท่าน
อันอันนี้มันเขากอไม่ได้หนักกว่าอันนี้มันเขาล้น
มันหนัก
อันมันสงสัยมันเบาหลาย
<laughs> บ่หลายมัน
เนาะ มันมันแก่มันมันมันบ่นั่น ไอ้น็อตไปลูกไปมันหายลูก
นี่แหละพี่น้อง ทีมงานหากินหมานครับหากินแต่น้ำหวานโดยเฉพาะอันนี้บ่หวานทางไหนบ่หวานบ่ครับต้องขึ้นไปซิมมันก่อน
แฟนท่านเห็นบอกเคยได้
เอา
ครับ
ตอนนี้ขันมีขวด
ให้ สำลากันหน่อยพี่น้อง เก็บเฮ็ดดีๆก่อนจังสิให้พี่น้องเบิ่งนำอีกทีนึงครับ น้อง
อีท่าไหนโอ้พาทางมัน
นี่คือยังวิธีปั่นเด้อพี่น้องนะ นี่นั่งมาจากออกตู้กันนะ ปั่นแล้วเราจะเดี๋ยวผ่าขาวกองอีกทีนึงครับ ผ่าขาวกองให้คุณ
มือสะอาด
มือสาดอยู่พี่น้อง
ล้างอย่างดี
มันมันนำผู้ผู้ไล่อะไรพี่น้อง <laughs> คือแสอะไรอย่างเดียว
หลวงฟองบ่มา
แม่นพ่อใหญ่บาดเอ้ยพ่อใหญ่อวดพ่อใหญ่สวนมันมาพี่เราน่ะ
มาทีเดียวปะนะเอ้า
เอาเด้อ
หลานเตาอยากเพราะหลานเตาพี่น้องเอ้า ตีก็ตีไปครับ <laughs> มันมานำ
ไปทำไม หลวงฟองบ่
เอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งบัตรปั่นเด้อพี่น้องเด้อปั่นวิธีปั่นสิปั่นแบบไหนครับ
โอ้ยวัดได้ไหม
ครับพี่น้องนี่คือยัง ไล่ออกเลยเด้อพี่น้องนะไล่ ไล่ด่างมันออกแล้วครับนี่คือไล่ด่างออกที่ใส่ปลาขาวย่างดีหมดเลยพี่น้อง อันนี้ก็ยังปั่นออกแล้วครับปั่นออกแล้ว เหลืออยู่ถังหนึ่งครับเพราะฉะนั้นปั่น ถังสองอันอันนี้ห้างสองครับอันนี้ห้างแรก นี่ห้างแรกได้พี่น้องนะครับ เอาหลายก็มาไก่ครับครับบ่อยากจะเม็ด
เอาอย่าพอ
ไปมันนี่มาปั่นเลยนี่ นี่ดามพี่น้อง
ก็จะพ่อไปขายทางเขาขายอยู่
ไปขายอยู่พะนะ <laughs> ด่างเดี๋ยวไปขายปั่นพี่ปั่นน้องกินพี่น้อง เอามาปั่นด้วยไปที่เนี่ย ปั่นแบบไหน
ปั่นให้แล้ว
เออพี่น้องครับอันนี้ที่ไม่ให้ค่าเทอมเนื้อป่ะนะ <laughs> เจ้าของเทอมกำลังมาพี่น้อง
ไอ้พวกนี้นั่นไปไปยังฉีดโบท็อกซ์ตาดิ
คุณเจ้าของเทอมมา
ขวดนี้นะขวด
เจ้าของ
โอ้ยสูบไปยังอยู่ไปนี่
นี้นะ
ไปตลาดอยู่
ผู้ใดไปตลาด
หวาดที่เราขวดด้วย
วาดไปตลาด
ว่าถามไม่ไหวด้วยใส่ถุงมือ
แบ่งออกจากทางนี้ที่เก็บแม่นออกครับ แบ่งมาจากทางนี้อีกทางนี้เหมือนเราพี่น้องนี่ครับ เต็มหมอพอดี เขาต้องสิปั้นครับ ปั้นมือมาตั้งล่างอยู่ปะนะ
ล้างแล้ว
ล่างแล้วจี
อืมนี่ทางน้ำอยู่ข้างๆเด้
อ๋อ อู้มือปุ่มเปียงกูหน่วยกล้วยพะโล้แท้
โอเค
โอ้หมุนแล้วเป็นยังไง
ลงต่ำๆในน้ำมันสิออก
กับหมุนในน้ำมันออกกันละ หัวใจดามันออก
บ่มันสิออกจากหม้อแม่
เออก็ยังหมุนเนี่ยตัวเนาะกับปั่นลงมาเรื่อยๆกำมาเรื่อยตัวเนาะ หมุนมาแล้ว
ห้างห้างแหลก
ผู้ที่ปั่นซอย
ห้างแหลกแก่กว่าเด้อเนาะ
เมียนทั้งหลายแกกลัว
มามาจับมาจับ
บ่ได้ปั่นก็เลยปั่นมาจับ
มันเหนียวเหนียว
มาเปลี่ยนคนจับครับ ปั่นไปเรื่อยครับ
อันนี้อันถังที่สองเลยสิ
ไล่ถือเมื่อใครเนาะ
บ่เข้าดอกตายแล้ว
เออ เอาเป็นคนจับครับ
มีแต่ไรเลย
ถาม
เอามือกล้วยพะโล้ออก
ไม่หลอนแล้วแหละ
แม่งเหลือน้ำผึ้งอยู่เด้
นี่ละพาหาอยากหากินก็ได้
นี่พะโล้พะลาอุปุมปิมเหรอเตี้ย นี่พี่น้องเอ้ยครับผมปั้นแล้วครับ ปั้นแล้วเดี๋ยวขวดมากวางแล้วพี่น้อง
โอ้ย แล้วอยู่ใส่ขวด
ใส่เราใส่บุตรถุงมือ ตัดเอาไหม
นี่ละ มวยผู้ใส่ถุงมือกินเขาดอกพี่น้องเอ้ยครับกินเขาก็ได้ล้างดอกเห็นนี่ก็ล้างดอกครับบ่เป็นหยังครับ
พูดน้ำด้วยข้างๆนี่แหละ
ถ้ากินเขาใส่ถุงมือจังติใส่ถุงมือกันครับ เอาไตเขาเหรอพี่น้องมึงเนี่ยปวดล่ะปวดปวดปวดมันล่ะ
ติ๊กในแม่ติ๊กในแม่
โอ้ย
หางบ่มีว่ะ
หางมันมี
หางมันดิอยู่ติ
หางมันออกแล้วมันสิปักแรงได้ เอาอีกเรียกอีกถังหนึ่งครับ
แม่จะไปสันข้างนอกเด้อ
นี่คือถังนี้ครับ
ไปสันข้างนอกเด้อ
กับถังนี้
มันมันหลุดมันสิมา
ถังแรกแล้วล่ะพี่น้อง
โอเคก็ได้
ว้าวนะ เฮ้ยครับ ฟอนสดคำขอตุ้ยมือเนาะ ไปร้อยถังหนึ่งครับ มึงก่อนนี่นะพี่น้องเอ้ยครับแต่น้ำมันเต็มเต็มกับทางเนี่ยเลย
อุ้ย
ยำมึงจะบาดได้หรอ
เบาหวานนี่ขึ้น
บ่บานจะขึ้นมา <laughs> ขึ้นดีก็มันลงเนี่ยล่ะ
เออ
อืมเนี่ยพี่น้อง ต้องติดคันครับ
มึงมัน ช่องได้บ่ได้เบิ่งมึงอีกเทื่อนึง ถามพอแล้วเบิ่งกันประจำ
ฮะ ตั้งแต่เบิ่งเอา
ทีมงานเดียวกันเขาเบิ่งกันประจำอุ้ยตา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 ย ของแท้ได้ดิว่ามีใส่ทานจักตัว
บ่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ได้ทานตัวปะนะทานบ่อ่อนแม่นบ่โอ้ยมันเกียกทานอันนั้นทานมันอ่อนนะมื้อนี้
<laughs> บ่
ตั้งแต่เบิ่งเบิ่งอีกครับ อันนี้ทั้งสองนี่พี่น้องนะทั้งสองสิบ่มันซ้ำทั้งแรกหรอกครับ
แม่
อยู่นี่
โอ้ย
ไปไกลพอเลย เจ้ามาเบิ่งลูกเจ้าเจ้าบ่ต้องไป
มวนพี่น้อง <laughs> ลูก จำบัดลัดจะเมียงก็ว่า สูสีกันมา ออกแดง
โอ้ข้างคุณล่ะ
แต่ว่าไม่ตกข้องข้องว่า
ใส่ได้มั้ง
หัวแตกข้องเหม็นข้อง
โอ้ตัวนี้เขาก้อนนี่ตัวนี้ตัวนี้อยู่ก้อนตัวนี้อยู่รุ่นเพราะว่าน้ำมันต่างกัน
น้ำแก้กว่า
แม่น ตัวนี้แก่ก้อนพี่น้องตัวนี้อ่อนก้อครับ ตัวน้ำอ่อนก้อตัวน้ำแก่ก้อครับ
สีเข้มกว่ากัน
มันเค็มกว่ากัน เมื่อนั้นเอาอยู่ สารกลางโอ้ยเค็มครับกูนี่ตัวแดง
แดงอยู่ว่าเพิ่นว่าเฮาต้มน้ำตาลใส่พุ่นเนาะ มันมันแก่คักหลายแหม
อืม
แต่กินอยู่นี่บ่แท้บ่ต้องไปกินอยู่หม้องอื่นเด้อนี่
เออเพิ่นเพิ่นก็ซีมังอยู่เพิ่นก็ซีมังอยู่ ผู้เพิ่นเคยกินเพิ่นผู้เพิ่นสัมผัส นี่ก็ได้กรอกได้กวดแล้วครับบัดเนี้ย
น้ำผึ้ง
เราก็เตรียมไว้แล้วแหละครับ
เจ้ากลับบ้าน
นี่แหละคือวิถีชีวิต ของคนอีสานครับหาอยู่หากินครับ หากินได้ทุกรูปแบบพี่น้อง
ไม่แน่นะขอได้นี่
ต้องทงต้องทาก็หากินนกกินหนูกินปูกินปลาครับถึงโคกถึงปลาก็หาแนวมันนี่แหละครับก็พอได้อยู่ได้กินครับ
กันนี่วะไอ้วะ
เอาเอาลงมาเลยกัน
มันจะไปตัวไปกินห้าง
ลาพี่น้องน้องเงินสอบพรไหมด้วยพี่น้องนะสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
โอ้ยลูกเอ้ยถ้ากินอยู่พี่อย่าแต่คือจังบ่เคยอยากเคยกินแล้วแม่ดิเท่กินมันหลายวะ
เออฟองจบไปกันพี่น้อง
เอาเอา
โอ้ย